Test 1 2นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตาย้อยนะ เมื่อกี้ในไลฟ์สดก็จะมีไปแล้ว2-3 คัน อันนี้ ก็จะ เป็นในส่วนของด้านหลังมั่ง นะครับ เมื่อกี้สัญญาณหาย บอกแล้วอินเทอร์เน็ตที่นี่ แรงไม่พอสำหรับ ตู้ซิ่งนะ นี่อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายวาเลนตินะครับคันนู้นเป็นไฟท้ายวาเลนติอันนี้ก็จะเป็นตัว เซล่านะครับเซล่าวีอันนี้ เจ้าของซาโจ้ก็สนิทกันเลย นะครับ มาต่อกับอีกคันหนึ่งก็คือตัว คัน นี้นะเมื่อกี้ไลฟ์สดมันตัดไปพอดีเลยอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ตาย้อยเหมือนกัน นี่เป็นยางคอนเทนนิตันนะ อันนี้เป็น2 ชั้นอ่ะ เป็นไฟท้ายเอ้ยไม่ใช่ไฟหน้าไฟหน้า2 ชั้นแล้วก็กระจัง เป็น กระจัง อะไรนะ
เวนจูรี่
เวนเจอรี่โอ้โหสติสตังไปไหนหมดเนี่ย ตันหมอก2 ชั้นอันนี้พี่บอยก็ใส่เคยใส่ตัวนี้ เฟี้ยวเลย
สว่างมาก
สว่างมาก จริงๆรถพี่บอยก็คือเป็นตาย้อยเหมือนกันนะเป็นตัวนำเข้า
จะใช่ครับ
เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวไปดูรถพี่บอยกันว่าเขาแปลงไปจากไหนละอันนี้ก็เป็นล้อนะครับก็เป็นสไตล์เงาๆเบรกก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปสัก3 คันแล้วเดี๋ยวมาดูไฟท้ายทีละคัน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของตาย้อยเหมือนกัน2 ชั้น กระจังก็จะ เป็นกระจังเหมือนกันเพราะแก๊งเดียวกัน อ่ะมา ทางฝั่งนี้นะฝั่งนี้ สวัสดีครับ อ่ะพี่โจ๊ก แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับพูดผิดพูดถูกได้เพราะเนี้ยอัดเป็นคลิปละ หนีเมียมาอะไรมาก็คือไม่ได้ซีเรียสละ ครับ พี่โจ๊ก
ครับผม
มาช่วยรีวิว รถให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
คันนี้อ่ะพี่ คันนี้เป็นหน้าตาย้อยนะครับคันนี้ ของทีมงานสาวกตาย้อย
แต่ว่าตอนน้อยแล้วข้างบน
เป็นซุ้มเมืองเพชรครับ
ซุ้มเมืองเพชร
ในทีมงาน
ซุ้มเมืองเพชรนี่คือยังไงพี่
ก็เป็นกลุ่มรถตู้รวมตัวกันสร้างเป็นกลุ่มขึ้นมา ครับผม
แน่นอนซุ้มเมืองเพชรต้องอยู่ปราจีนแน่นอน ไม่ <laughs> พี่ก็สมมติอะ
อยู่เพชรบุรีครับ
เอาเพชรบุรีนะครับซุ้มเมืองเพชรก็คือมาจากเพชรบุรี
ใช่ครับ
คนพื้นที่อ่ะ
ครับผม
ก็คือตัวนี้จะเป็นกระจังก็จะเป็นตัวนอก
เป็นกระจังบอลครับผมตัวนอกครับผม ใช่ ตัวนี้แบบสไตล์ clean เรียบๆใช่ครับเน้นใช้งาน
เน้นใช้งาน อันนี้ก็คือเป็นทรงใช้งานเลย
ใช่ครับเป็นตรงใช้งานวิ่งทัวร์ครับผม
เมื่อกี้เราข้ามไปพี่เป็นพิธีกรร่วมกับผมหน่อยพี่บอยบอกอู้ไปละ พี่บอยอู้ละอ่ะ ตัวนี้ล้อนี้เขาเรียกล้ออะไรพี่
ตัวนี้เป็นล้อหยดน้ำ
หยดน้ำเขาเรียกว่าล้อหยดน้ำ
ขอบ18เอ้ยขอบ17ครับ
ขอบ17จริงๆอ่ะขอบ17กับขอบ18ก็คือใกล้เคียงกันแต่ว่า17เนี่ยเขาเรียกกำลัง ไปทุกดอยเลยฮะไปทุกที่เลยคือขอบ 17กำลังพอดีพอดี
ใช่ใช่พี่ใช่ครับ ใช่ครับ
18บางทีมันจังหวะก็จะใหญ่ไปนิดนึง
ใช่ใช่เออนี่มั่นจะนิ่มนวลหน่อยนึง
แต ก็จะคือจะรักษาช่วงล่างได้ดีแล้วก็
ใช่ครับ
นั่งได้นิ่มดีนะ
ลุยสายลุย
ใส่ลุยใส่ลุย
สายลุย สายลุยหน่อย
มาดูด้านหลังดีกว่าพี่โจ๊กมา แอดมินบอยมานี่มาแอดมินบอยเดี๋ยวให้ทิป
<laughs>
ไปท้ายอะไรครับพี่
ไฟท้ายตัวนี้เป็นวาเลนติครับตัวนี้
รุ่นคลาสสิกเลยนะรุ่นนี้
ใช่ใช่ตัวนี้ตัวแบบ
เป็นขาวแดง
รุ่นในตำนาน
limited
รุ่นขาวแดงในตำนานคือใส่เมื่อไหร่
ใช่รอรอแบบ clean clean เลยตัวนี้
ก็ยังรอเหมือนเดิม รอเป็นกี่เดือนคันนี้โลโก้หลังก็จะเป็นโลโก้ไฮบริดนะ
ไฮบริดครับผม
อันนี้คือปิดหมดเขาให้มาไม่ชอบถอดออก
ใช่ ถอดออกถอดออก
คือวัยรุ่นเนี่ยเวลาไม่ใช่ต่อให้คนชอบแต่งรถนะเขาให้อะไรมา ก็จะถอดเปลี่ยนไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
กระจกเขาให้มาเป็นแบบบานสไลด์อ่ะพี่ลองดูกระจกให้มาเป็นแบบบานเลื่อน
ใช่ ใช่แบบเปิดได้อะไรได้ไม่ชอบ
เอาไว้เปิดส่งของ ไม่ชอบ
ใส่เรียบเลยปิดเลย
เรียบเลยจริงๆมันมีเขาเรียกว่ามันมีคุณสมบัติมันอยู่คือถ้าเกิดว่ามันมีตัวแผงกั้นตรงเนี้ยเวลามองจากข้างในอ่ะมันจะดูไม่โปร่ง
ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นบานเรียบแล้วก็บานปิดไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะดูโปร่งแล้วก็
ใช่
ที่สำคัญถ้าเกิดว่ามีอะไรพวกเนี้ยบานตรงนี้เขาจะหลุดออกมาได้ มีเอสเอ็นมีอะไรเขาจะหลุดกระเด็นออกมาได้ทำให้เราออกจากรถได้อันเนี้ยจริงๆตัวญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปของเขาก็จะเป็นตัวนี้เกือบทั้งหมดเลย
อ่า ครับใช่
ก็จะเปลี่ยนตัวนู้นมานะ
มันเรียกว่าคลาสสิกสุดแล้ว
คลาสสิกสุดแล้ว อันนี้ก็ต้องเสียตังค์เปลี่ยนอย่างคันอื่นเปลี่ยน3บานพี่บอยเปลี่ยน2บานเขาให้มาแล้วไงรถตัวนอกมันจะให้มาแล้วบานหนึ่งพี่บอยบอกสบายตัวแล้วกู
<laughs> เปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนเลยจ่ายตังค์เปลี่ยนอยู่2บาน เนี่ยบานเรียบเหมือนกันเห็นไหม
ใช่ ส่วนใหญ่เป็นบานเรียบหมดเลยพี่
นี่บานเรียบ ถ้าบานเรียบเงี้ยแสดงออกเลยว่าข้างในก็ต้องไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเขาก็จะเขาเรียกว่า
ใช่
โฟกัสในส่วนของคนนั่งด้านในอยากให้คนด้านในดูโปร่งดูสบายดูไม่อึดอัดนี่
ใช่ใช่ครับ ครับผม
อ่ะมาตามนี้ไปท้ายมาดูฝั่งนี้ไหนๆก็ไหนๆพี่โจก็อยู่กับผมเลยแล้วกัน อันนี้ด้านหลัง
อันนี้เป็นดาบยาว
เป็นดาบยาวนะนี่ไฟเบรกบนเอเวสนะครับไฟท้ายก็จะเป็น วาเลนติเหมือนกันมีแถบ ซิ่งๆตัวนี้ด้วย
ใช่
นี่ เดี๋ยวอันนี้แปลว่าอะไร
อันนี้ก็มันแปลว่าอะไรไม่รู้เลย
คืออย่าไปสนใจนะว่าสาระคืออะไรแต่เนี้ยเราจะคุ้นตาสมัยเด็กๆเด็กยุค 90 มันจะมีโลโก้นี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ การ์ตูนการ์ตูน การ์ตูน
ให้พี่โจ๊กรีวิวไปนี้หน่อย
ได้ครับ
การ์ตูน
อันนี้ก็คือโปรดติดตามตอนต่อไปภาษาบ้านเรานะส่วนมันจะอ่านว่าไงช่างหัวมันไม่ใช่ภาษาพ่อสมัยนั้น
ใช่ใช่ ขอให้เป็นภาษาญี่ปุ่นไว้ก่อน
นะครับอันนี้ก็คือ อันนี้บอกก็คือมันคุ้นตาอันนี้ก็เป็นโลโก้วาเลนติตัวนี้ก็คือเป็นโตโยต้า
นู่น แล้วนู่นก็ โลโก้ Japan หมดเลย
อะไร ยังไงพี่พอรู้ไหม อันนี้นะก็คือเป็นเขาเรียกว่าสมาคมเพื่อความปลอดภัยของญี่ปุ่น อันนี้ก็ติดเพื่ออันแรกก็คือ
อืม
คนขับก็ อยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่ใจในความปลอดภัย เอางี้ดีกว่าง่ายๆ
อ่า
คือถ้ามีเครื่องหมายนี้หมายความว่าปลอดภัย
อย่าไป คือ ห่วงเรื่องความปลอดภัย
ใช่ใช่
ทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งผู้โดยสารใช่ใช่ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น
ลูกค้า
โล
อุณหภูมิว่าพวกอุณหภูมิพวกอะไรพวกนี้มัน
โก้ อันนี้ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นมลภาวะ
อ่า
เต็มสุดมันจะมี5ดาวอันนี้ก็คือจะเป็นการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา อย่าไปซีเรียสกับมันเอาว่าติดแล้วมันเป็นญี่ปุ่นดูสวยๆนั่นแหละ
ใช่
มาคันนี้ คันโน้นอันนี้ พี่โจ้ยังไง เห็นมีคนฝากฝังมาให้รีวิวให้ด้วย
มา นี่ นี่นี่มา คันนี้ก็ เก็บข้างหน้าใหม่
เก็บข้างหน้าคือยังไงพี่คนที่ไม่รู้จักรถตู้เลยเขาไม่รู้นะเก็บข้างหน้าคืออะไร
เก็บ เก็บคือแบบ คือเก็บให้มันเรียบร้อยโล่งๆใช่ครับเปลี่ยน
โล่งๆ คือ
ใหม่หมดเลยตรงนี้เปลี่ยนกระปุกพักน้ำ
เท้าความก่อนก็คือตัวนี้ก็คือตัว เดิมของเขาเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นกระปุกเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่เป็นกระปุกเป็นท่อแอร์เป็นอะไรพวกนี้
ข้างบนเนี่ย ข้างบนก็จะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ข้างบนหมดเลย
ใช่ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บเขาก็คือเอาออก
เอาออกครับผม
อย่างตัวนี้คือเป็นปั๊มคลัตช์
ใช่
เป็นปั๊มคลัตช์ตำแหน่งตัวนี้จะเป็นอินเตอร์
ใช่ครับ
ตำแหน่งตัวนี้ก็จะเป็นหม้อพักน้ำตัวนี้ก็จะเป็นไอตัวฉีดน้ำพวกเอาออกหมดเลย
ครับ ใช่เอาออกหมดเลยครับ
รถใครพี่
รถนี่ครับเจ้าของยืนอยู่นี่ครับ
แต่ไม่ออกสื่อ
ไม่ออกสื่อครับผมใช่ใช่อยู่แม่กลองอัมพวาครับ
เป็นช่างด้วยอยู่แถวไหน ถ้าจะทำอย่างนี้ไปได้ที่ไหน
ก็ติดต่อพีทแม่กลองหรือติดต่อที่ผมก็ได้ครับโจ๊กซุ้มเมืองเพชร ครับผม
ก็คืออยู่อัมพวานั่งใจเย็นทำเลย
ใช่ครับรอเลยครับนอนรอเลยครับ
คนแถวนั้นคือแจวเรืออยู่แล้วคือ
ใช่กระโดดน้ำ
ถ้าใครอยากได้งานใจเย็นๆไปที่นั่นเลยที่แม่กลองเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
แล้วไม่ต้องเร่ง
ไม่ต้องเร่งครับ
งานหวานเจี๊ยบเลย
ช่างอินดี้
ช่างอินดี้
ครับผม
เนี่ยก็จะประมาณนี้คันนี้ดูแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือในส่วนของตัว
จะได้โล่ง
ไฟหน้าอ้าวแล้วข้างล่างยังไงพี่
ๆมันเป็นตัดต่อ
ตัดต่อ
ใช่ครับชิ้นบนมันจะเป็นของหน้าตาย้อย ปีตั้งก่อนถึง2012พอช่วงล่างเป็นของ2014ขึ้นไป
เดิมๆไม่เฟี้ยว
ไม่เฟี้ยวครับ
เดิมๆไม่เฟี้ยว
จับผสมพันธุ์ซะ
อย่างเฟี้ยวเลยโอ้โห เนี่ย
ไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้แล้วเนียนกิ๊บเลยนะดูดิ
ไม่มีครับ ตัดต่อเลยครับ
ไม่บอกไม่รู้นะ
แทบจะมองไม่ออกเลย
ใช่ครับ ถ้าคนเล่นจะรู้
นี่ ดูแปลกตาดีนะอ่ะมา ไปไหนไปไหน
มามาเรามามั่งมามา โอ้โหยุจังเลย
ไอคนพูดอ่ะ
เออ
ไม่ออกไอคนออกก็พูดไม่ออกเลย
โอ้โหเก่งนะตรงนู้นน่ะ
อ่ะมา เนี่ยเมื่อกี้สัญญาไลฟ์สดตัดไปเรายังไม่ท้อนะเราก็ยังต้องอัดคลิปต่อ <laughs> นะ อ่ะคันนี้ก็จะเป็นสไตล์ เรียบๆเน้นใช้งานก็จะเป็น
เรียบเรียบ ใช่
ตัวนี้ก็จะเป็นหน้า14ละ
ใช่ครับเป็นหน้า14 แล้วครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวหน้า 14นี่ก็จะเป็น
ไหนก็จะเป็นกระจกเดิม
นี้ดีอย่าง
เปิดได้
มันก็เปิดได้รับลมได้
รับลมได้ เผื่อลูกค้าอ้วก
ผมว่าถ้าเป็นอ้วกผมว่าชิดข้างทางพี่ <laughs> จริงๆ
<laughs> เผื่ออุบิเหตุพี่เผื่อเปิดไม่ทันไง
ไม่ทันใช่ไหมได้เพื่อชมวิว
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ซื้อก๋วยเตี๋ยว
ใช่
เราซื้อก๋วยเตี๋ยวนะมาขยับต่อครับอันนี้ก็สีแปลกเหมือนกันนะ สีนี้ก็จะเป็นเขาเรียกสีอะไรพี่จ๊อก
อันนี้มันจอกเทาๆน้ำตาลเทาๆอะครับผม
น้ำตาลเทาๆ
ใช่ครับ อันนี้ผู้หญิงขับครับคันนี้
เฮ้ย
ผู้หญิงขับน้องหนึ่งน้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
แน่นอนจริงๆแน่นอนจริงๆออกสีเทาๆ
ใช่ครับ lady ขับแวน
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นตัวบานสไลด์ตัว
สองพันใช่2014ขึ้นไป
รุ่นใหม่ละ 2014 ขึ้นไปก็จะเป็นแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
นะ ก็จะเป็นบานสไลด์เขาเรียกว่าบานปิดเหมือนกระจกเครื่องบิน
ใช่ครับผม
นี่ อันนี้เอ้ย แปลกดีเหมือนกันนะ
อันนี้มันกระจัง ตัวนี้มันไฟปาเจโร่วะ
ปาเจโร่ตัวนี้เป็นเบ้าปาเจโร่
สปอตไลท์ปาเจโร่
เฟี้ยวเลยเหมือนกันนะคนไทยนี่ตัดต่อนี่ทำได้หมด
ทำได้หมด <laughs> ทำได้หมด
ทำได้หมดขอให้มีตังค์นะ แล้วก็ใจรักด้วยนะเพราะว่าพวกนี้ก็คือต้องใช้เวลา
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้ากระจังเวนสเกิร์ตนี่
ใช่ครับ
เป็นหน้ากระจังเป็นไฟตัวนี้ก็จะเป็นเอาผาดนะตัวนี้เอาผาดไฟเอาผาด
ใช่ครับผม
เบรกเป็นเบรกอะไรพี่
เป็นเบรกBrembo Evo
อ๋อเป็นเอ้ยนี่จอ5รูนี่
ใช่ครับตัวนี้จอ 5 รู
จอเป็น 5 รู อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวมาดูข้างหลังบ้างดีกว่าล้อก็จะเป็นสไตล์ TE เนาะ5รู
TE
นี่ ไฟท้ายไฟเบรกบนหล่อนะครับเฟี้ยว
หวานเจี๊ยบสายหวานเจี๊ยบสายหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมาดูด้านหลังแต่ละคันนะครับก็คือตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายวาเลนติเหมือนกัน
นี่ lady ขับซิ่ง
เลดี้ครับซิ่ง
ผู้หญิงขับสองคัน
สองคันผู้หญิงขับเลย
ใช่ครับ
มันขับยากไหมพี่จริงๆแล้วอะ รถตู้
ก็ไม่ยากนะพี่ผู้หญิงขับส่วนมากก็จะเป็นเกียร์ออโต้
เป็นเกียร์เอ้ยนี่เป็นเกียร์อันนี้เป็น
ใช่ ออโต้
อันนี้เป็นตรงรุ่นมันปะ
ใช่ครับตรงรุ่นครับ
อ๋อ ก็คือใครยังไม่รู้ก็คือจริงๆรถตัว 2014 ขึ้นมามันจะมีเกียร์ออโต้ด้วยนะ
ใช่ครับผู้หญิงขับ
ครับแต่ถ้าตัวก่อนหน้านั้นเนี่ยตัวเครื่อง 2005 ก็เป็นออโต้เหมือนกันแต่ออโต้จะเป็น
ไม่ตรงรุ่นส่วนมากจะมีไม่ตรงรุ่น
จะต้องเอามาโมใส่ใช่
เอามาใช่เอามาแปลง
ซื้อจากห้างจะไม่มี
ใส่ ใช่ครับ
อาจจะต้องของญี่ปุ่นมาใส่ แต่ถ้าเป็น 2014 มี
ไม่พ้นมือคนไทย
นะ
คนไทยเก่งอยู่แล้ว
ล้ออะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นล้อ TRD ขอบ18
เขาเรียก TRD มันมีหลายลาย
อันนี้มันเป็น TRD 4
TRD 4
ใช่ครับถอดออกจาก Fortuner ใส่เบ้าตรงกันใส่กับรถตู้ได้หมด
มาดู แล้วตู้ใส่ตรงได้หมด
สายแบก ลุย
ราคาไม่แรงด้วย
ใช่ครับราคาก็อยู่หมื่นต้น
และอย่างขายต่อนี้ได้ราคาด้วยนะ
ๆใช่ราคาไม่ตก
ราคาไม่ตกถ้าวงเล็บด้วยนะดูแลดีๆอย่าไปเบียดฟุตบาท
ใช่ครับ ใช่ใช่
นะไอตัวนี้ก็คือหน้าเป็นหน้าตัว 2014 คันนี้ ตรงรุ่นจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันเป็นทะเบียนกรุงเทพนะตรงนี้ถ้าขึ้นด้วยเอื้อหอนทั้งคู่อ่ะเราจะรู้ปีเลยถูกป่ะ
ใช่ใช่ครับ
จริงๆถ้าคนใช้รถตู้อยู่อ่ะ
จะดูฮอนคูกแล้วตัวอักษรตัวที่สอง
ดู มันจะรู้เลยว่าเป็นรถปีไหน
ใช่ว่ารถปีอะไรใช่ครับ
เดี๋ยวว่างๆทำ EP แยกให้ดูว่า
แบบนี้
มันดูยังไง
แบบนี้จะได้เปรียบหน่อยนึง
เพราะว่าถ้าเป็นทะเบียนต่างจังหวัดดูยากจริงดูไม่ออกเพราะว่าต่างจังหวัดก็จะไอ้นี่ตัวล้อตัวนี้ก็รัดกับยางหันคุบล้อตัวนี้นิดนึงก็คือเขาออฟเซ็ตเขาอะจะตุงออกมาหน่อยนึงถ้าคนชอบมุมหุบล้อตัวนี้อาจจะไม่
<laughs> ใช่ครับ ใช่
แนะนำแต่ถ้า
ใช่ครับผม
คนชอบ
ซิ่งซิ่งแบบน้อยนิดนึง
ตึงซิ่งๆตึงๆหน่อยนึง อันเนี้ยแนะนำพอยิ่งยื่นออกมาเนี่ยมันทำให้
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าระบบการ balance ของรถ
ครับผม
พื้นที่ในการรับ balance เนี่ยดีกว่ามาดูข้างหลังมา
การเกาะถนนการเข้าโค้งหน้ายางมันกว้างมันก็จะ
โอ้ย อันนี้ไปท้ายเฟี้ยวเฟี้ยว ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ตัวนี้ตัวท็อปเลย
ใช่ตัวนี้เป็นตัวท็อป
ไม่ธรรมดาเนี่ยครับ ไปท้ายวาเลนติ แล้วก็ เป็น OEA เนี่ยมันจะหวานแบบนี้สวย
จริงๆ คนญี่ปุ่นผมว่าใส่น้อยกว่าคนไทย ไฟตัวเนี้ย
มาไทยเยอะกว่านะพี่นะ
มาไทยเนี่ยเยอะกว่า
มา ได้เยอะกว่า
<laughs>
คนไทยชอบแต่งรถอยู่แล้ว
สวยๆครับอันนี้ก็สวยๆอ่ะคันนี้เอามาดูข้างหลังก่อนมา
มาอยู่ในไทยเยอะกว่า เดี๋ยวคันนี้ด้วยคันนี้ด้วยคันนี้จะเยอะนิดนึง
ได้เลยครับนี่ อันนี้ก็คือเป็นไฟท้าย อันนี้ตรงรุ่นของเขา
ตรงรุ่นเลยครับ
ตรงรุ่นของเขาใส่ตัวครอบ
ตัวนี้ตรงรุ่นเลย
เนี่ยครับแล้วก็ล้อเป็นล้ออะไรพี่
ตัวนี้เป็นล้อขอบ15นะตัวนี้
ไม่ค่อยเคยเห็นนะ
ขอบ15
ได้เป็นล้อแท้ด้วยป่ะ
ใช่เป็นล้อแท้ของโตโยต้าพวกนี้
อะไรสักอย่างเอามาใส่คือล้อพวกนี้เนี่ยจริงๆคือเป็นล้อแท้แล้วก็ติดจากรถป้ายแดง
ใช่ครับ ใช่ใช่
บางทีไปเจอร้านที่สนิทจานร้านที่เขาถอดป้ายแดงมาเลย
ใช่ครับ
ซิงมาเลยนะคือพร้อมยางมาเลยพร้อมใส่ได้เลยนี่ง่ายๆเลย
พร้อมยางมาเลย ถอดออกป้ายแดง ตรงรุ่นใส่กับรถตู้ได้
ใช่ แล้วก็เขาเรียกได้ว่า ลงตัว
เนี่ยคันนี้เยอะ
นะ อ่ะเดี๋ยววนมาดูด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวไปทางโน้น เนี่ยแต่ย้อยเหมือนกันนี่ตรงรุ่นเลยนะเนี่ย ตรงรุ่นทุกอย่างเลยนะ เฟียวใส่ตัวครอบ
standard เลยคันนี้
แล้วก็รถกูตังกูแต่งสไตล์กูจริงป่ะเพราะนั้นคนอื่นแต่งไงเรื่องของเขาแต่ว่าเราแต่ง
ใช่ เรื่องเขา
แล้วก็คือรวมกลุ่มกันได้วิ่งงานกันได้เป็นเพื่อนกันได้ไม่ใช่ว่าไอ้นี่แต่งเยอะแต่งน้อยกูไม่คุยอันนี้ไม่ใช่นะ
ใช่ ใช่ครับ
ขิงไม่เอาไม่เอา
สไตล์
ขิง
ขิง
ไม่เอาคิงนะ
ไม่เอาขิงขาดใครไม่เอานะ
สไตล์ใครสไตล์มันนะ
สไตล์ใครสไตล์มัน
ใช่
บางคนมีตังค์แต่ชอบไปแต่งพวงมาลัยอย่างเงี้ยมันก็คือสไตล์เขาอ่ะเดี๋ยวพามาดูอีกคันหนึ่ง
คันนี้ก็จะ เป็นของตัวใหม่มาผสมเยอะ
ตัวใหม่มาผสมเยอะ
ไฟหน้าแบรนด์ช็อปครับพี่
อ่ะ มาแนะนำหน่อยดิมาแนะนำตัว แหมไอ้นี่เขินทีผู้หญิงอ่ะ
เขิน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 ครับ
ทีสาวๆมานี่วิดวิววิดวิว
คันนี้ ผสมตัวนอกเยอะของแต่งจากนอกเยอะคันนี้
ไล่จากข้างบนเลยอ่ะ
อ่า
ฝากระโปรงเขาเรียกฝากระโปรง Kevlar คาร์บอนไฟเบอร์นะ
ใช่ ใช่ครับของมอนซ่าช็อป ตัวนี้ ฝาแท้
ฝาแท้
ครับ
แล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าคนที่ข้างใครในส่วนของตัว ฝา Kevlar สไตล์ Kevlar นี่คือตัวนี้กำลังสวยเลยกำลังลงตัว
ใช่ครับผม
กระจังหน้า
ตัวนี้เป็น gen 6 gen 6ครับผม
เป็น dark prime ด้วยเป
เป็น dark
็น dark prime
สวยนะกระจังอัน
dark
dark prime dark prime
นี้
สวยสวย
กระจังสวย
ใช่ครับผม
dark prime
ตรงรุ่น
ตรงรุ่น
อันนี้ใส่ dark ใส่ dark คือตัวโครเมียมของเขาเนี่ยเขาจะไม่เหมือนโครเมียมปกตินะถ้าโครเมียมปกติจะเป็นแบบนี้
สาย dark สาย dark ใช่
แต่เนี้ยคือจะเป็นโครเมียมแบบเป็น รมดำเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับผม
ตัวเนี้ย ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือมันจะดู ทึมๆดูเหมือนมีอะไรอย่างผู้ชายก็จะเหมือนแบบแนว กุ้มกิ่มนิดๆเนี่ยสไตล์นี้เลยแต่ถ้าผู้ชายใสๆชอบสไตล์ใสๆแบบนี้เลย
ใช่ใช่
นะ อันนี้ก็จะเป็น
นี่ลิ้น
ลิ้นก็เป็น
ลิ้นก็เป็นคาร์บอน
Kevlar เหมือนกัน
ใช่ครับไฟตัดหมอก
ตัดหมอก อันนี้เป็นตัว Gen 7 ตัวล่าสุดในญี่ปุ่นเลย
Gen 7
จริงๆผมว่าแต่งลงตัวนะ
ไฟสองสีคันนี้
ใช่ครับ ข้ามไปนิดนึงเมื่อกี้กระจังหน้าก็
อ่า
แต่งหน้า
จะเป็นเรดาร์
มีเรดาร์
ตัวนี้เป็น Type 6ก็จะมีเรดาร์ Type 6 Type 7จะมีเรดาร์แบบนี้ ถ้าเป็น Type 5ก็จะเว้าขึ้นมาแบบนี้
อ่า
แล้วแต่คนชอบจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
แล้วแต่คนชอบว่า
แล้วแต่คนชอบ
สไตล์การชอบจะเป็นยังไง
สี ก็ ไม่เหมือนเดิม
สี เขาเรียกสีอะไร
มันจะเป็นขาวหรือว่าเป็น
เขาเรียกสีอะไร
สีฮอนด้ารุ่นอะไรจำไม่ได้แล้วพี่
คือตาเรามองแล้วมันเป็นสีอะไร
ไอ้ HRV ตัวใหม่ ใช่ครับ
สีบลอนด์
สีบอลแต่ว่าเป็นมุกฟ้า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่เป็นเหมือนเอฟเฟกต์นิดๆด้วย
ใช่ คนละพี่
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
อ๋อเป็น
ใครนึกไม่ออกนะ ยาสระผมซันซิลอ่ะ
ประมาณนั้นพี่
มันจะเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
แต่ผมว่าสวยดีนะแปลกตาดี
สวยแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกระจกรุ่นใหม่ก็เป็น
ใช่
Gen 6ขึ้นมา
Gen 6
Gen 6ขึ้นมา Gen 6 Gen 7ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็น
Kevlar
Kevlar ทั้งหมดเลย นี่จานทั้งเบรกทั้งล้อ
เบรก 5U ปั๊มเบรก
คันนี้จัดเต็ม
5U
จัดเต็มเลยครับ แล้วก็ fitment ก็คือพอดี วิ่งสายซิ่งได้เลย
เบรกดีไหมครับพี่ตัวนี้
ดี
ตั้งแต่ใส่มาเบรกดีไหมครับ
ดีครับ
ดีครับผม
ราคาก็ เป็นไงบ้างพี่
หน้า
ข้างหน้า
บอก
หลัง
25,000ครับพี่ข้างหลัง18,500
เอา
5U หน้าหลังครับพี่บอย
อ๋อ
ใช่
ด้านหลังกันนะครับราคาก็ไม่แรงนะครับพี่
5U หน้าหลัง
ไม่แรงครับ
จับต้องได้
จับต้องได้ครับ
ต้องได้
นี่ข้างหลังดูนะครับ
ผม
ใครที่อยากได้เนี่ยครับดู ผมว่าสวยดีครับ
นี่เข้ากันแหนบด้วยทำช่วง
อ่า
ใช่
ล่างด้วย อันนี้คือพีททำทั้งคันเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่บอย
ใช่ครับ
อันนี้คือที่ แม่กอง
แม่กองครับ
ใช่ครับผม
ทำทั้งคันเลย ใคร อยากได้แบบนี้ทักไปที่พีทแม่กองแล้วบอกอยากได้เหมือนคันเนี้ย
ขอบคุณครับ
อ่า
อยากได้เหมือนคันเนี้ย ราคาตามที่พูดใน
ใช่
คลิปเนี่ย
อันนี้สีทำเองด้วยใช่ไหมครับทำสีด้วย
ทำเองพี่บอยใช่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าเบรกด้วย
ทำใช่ครับพี่
รับทำทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
จบที่เดียว
พีเซตอัพครับคันนี้
นี่เซตอัพมาด้านหลังก็คือเป็นไล่ตั้งแต่ตัว
แก๊ปหลัง
แก๊ปหลัง นี่
แก๊ปซิ่ง
สังเกตนะ เขาจะตัดคุมโทนดำดำแล้วก็ตัดสีแล้วก็ตัดเขาเรียกไฮไลท์เป็นจุดเป็นจุด
ใช่
เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเกิดข้างบนเนี่ย เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยอ่ะมันจะดูจืดไหมพี่
ใช่มันจะจืดครับ
มันจะดูจืดแต่เนี้ยพี่บอยลองถอยมาห่างๆ ถอยมาไกลใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นว่าบนตัดตัดตัดแล้วก็ตัดเป็น Kevlar ข้างล่างก็คือตัด
ใช่ ไล่เป็นมิติ
เขาจะเรียกว่ามีส่วนมีทรง ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนมีกล้าม
ใช่ครับ
กำลังมีกล้ามมีหน้าอกมีหน้าท้อง
มีหน้าท้องหน่อยนึง
นะ ดูกำยำ อันนี้ก็คือไล่มาในส่วนของตัว Super GL นี่เป็นโลโก้ โลโก้ตัวญี่ปุ่นตัวท็อปจะเป็น Super GL นะครับ แล้วก็ไฟท้าย
ใส่
นี่เป็น
ตัวท็อป
ดีแกน
เลแกนเลแกน มีโลโก้อย่างนี้ของ Vanshop แน่นอน
ใช่
<laughs> ขอบพระคุณนะครับแล้วก็
ทั้งหมดเป็น Kevlar หมดนะครับ
ข้างล่างก็จะเป็น Kevlar เจาะตรงนี้ ถามนิดนึงทำไมต้องเจาะทะลุแบบนี้
สวยงามครับพี่เพื่อให้เหมือนที่พี่จราว่าคุมโทนจากข้างบนครับเป็นคาร์บอนครับ
สวยงาม ใช่ครับ
ตัวนี้เขาว่ากันว่ามีผลกับแอโรไดนามิกด้วย
ใช่ใช่
ก็คือเวลาเราวิ่งเนี่ยถ้าเป็นรถตู้เนี่ยลมจากข้างล่างเนี่ยนะครับเวลาเราวิ่งปุ๊บลมจากข้างล่างเนี่ยเขาจะม้วนแล้วก็ตีอยู่ข้างล่าง
มันจะม้วน อืม ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่า พอมาที่ปลายเสร็จปุ๊บไม่มีทางออกไม่มีทางลมเขาจะดันตัวรถให้รถเปได้อันนี้ก็คือเจาะเพื่อให้ลมเขา เป็นฟลอสออกได้เร็วที่สุดเท่าที่จะออกได้ถามว่ามีผลเยอะมีผลน้อยอันนี้ก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆกูใส่แล้วสวย
ใช่
ถูกใจถูกใจคนใช้
ถูกใจคนใช้
ถูกใจ
สาย
นะครับ
คนใช้
ซิ่งสายซิ่ง
แต่ถ้าอย่างที่บอกคืออย่างรถสนามหรือว่ารถที่ต้องใช้ความเร็วเป็นเสี้ยววินาทีแค่เสี้ยววินาทีก็มีผล
ใช่ใช่มีผลมีผลครับ
มีผลก็จะประมาณนั้นแล้วก็จะมีโลโก้นกอันนี้
อ่า
ยังคุยพี่บอยเลยหันไปก็คือโลโก้นกแต่ละคนนี่เขาเรียกเหลือกินเหลือใช้
ไม่ใช่ ไม่ใช่กำนันนกนะพี่
ไอ้ไม่ใช่กันนะ
แล้วก็นก
คนละนกฮะตัดครับตัดหมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> ตา เซนเซอร์ครับเซนเซอร์ครับ
สีสวยมากนะเนี่ยพอถ้าลองมาดูกับ
ถ้าออกแดดยิ่งสวยพี่
ตรงรถเลย สวยไม่สวยจริงถ้าใครอยากได้สีเนี่ย ของถ้าตัวจริงอะสวยมากเลยครับ นี่
เดี๋ยวลองดู EP ต่อไปนะเดี๋ยวอัปเดต EP ต่อไปให้ดูแดดเริ่มตกละเดี๋ยวตามดูต่อ EP ต่อไปจ้ะ
สวยอะสีเนี่ย